สวัสดีครับผม พบพ้อกับเขยน้อยอีกคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้มาครับ มื้อนี้ลูกเขยน้อยได้อาหารชั้นสูงเด้อพี่น้อง เป็นอาหารสุดยอดเลยครับผม มื้อนี้ได้แกงยอดมะพร้าวพี่น้อง แซ่บๆ ใส่น้ำย่านางพี่น้อง ใส่ผักขามานำครับ อ่ะ ก่อนจะไปกินก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามลูกเขยน้อยพาแซ่บนำครับ มามาพี่น้อง แซ่บๆ นำกันครับผม ใส่เห็ดเฟียงมานำพี่น้อง อื้อหือ กับข้าวฮ้อนๆ ครับ แซ่บพี่น้อง อาหารสุดยอดเลยครับผม หวานดีพี่น้อง ใส่ลูกโดดนำพี่น้อง แกงคือกันกับแกงหน่อไม้แหละพี่น้อง หอมหวานเลยพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้อง อื้อหือ ยำถืกลูกโดดพี่น้อง หอมห่วยนะครับ แซ่บพี่น้อง เข้ากันติดมือ ยอดผักขาพี่น้อง มื้อนี้ลูกเขยน้อยก็ได้อาหารชั้นสูงพี่น้อง แกงยอดมะพร้าวแซ่บๆ มาฝากพี่ตอนน้องครับ สำหรับคลิปนี้ลูกเขยน้อยก็ขอลาพี่ลาน้องก่อนครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม